ค่ะสวัสดีค่ะอยู่กับช่องกัญทิมา ชาแนลนะคะวันนี้นะคะจิ๋มจะพาเพื่อนๆมารู้จักนะคะการผ่าหัวบอนสีนะคะหัวข้อนะคะ ทำไมผ่าหัวบอนสีแล้วทำไมถึงเน่านะคะเพื่อนๆก็มี จ้ะเพื่อนๆก็มีหลายสาเหตุนะคะสาเหตุใหญ่ๆสาเหตุหลัก เลยก็คือ หัวบอนนะคะชิ้นบอนหัวบอนยังไม่แก่นะคะสำหรับ หัวบอนที่เหมาะสมที่จะนำมาผ่าก็คือใช้ระยะเวลาเลี้ยงนะคะเพื่อนๆประมาณ6เดือนถึง1ปีขึ้นไปนะคะเหมาะสำหรับที่จะนำมาผ่านะคะเพื่อนๆ หัวบอนที่แก่นะคะเพื่อนๆจะสังเกตได้นะลักษณะก็จะเป็น สากๆดำๆนะคะเพื่อนๆแล้วก็หัวที่ยังไม่แก่ก็คือเขาจะ หัวเขาจะเกลี้ยงๆนะคะเพื่อนๆสังเกตได้ง่ายๆนะคะแต่ว่านะคะเพื่อนๆหัวบอนบางชนิดนะคะก็จะไม่เป็นสีดำนะคะจะไม่เป็นสากๆนะคะอย่างเช่นชายชนนะคะจิมเห็น หัวเขาจะออกเขียวๆเกลี้ยงๆนะคะเพื่อนๆนะคะแล้วแต่หัวบอนชิ้นบอนเหมือนกันนะคะแต่ เอาเป็นว่าใช้ระยะเวลาเลี้ยงประมาณ6เดือนถึง1ปีนะคะเพื่อนๆถึงจะนำมาผ่าได้เนาะหรือว่า เขายุบใบนะคะเขายุบใบลงหัวนะคะเพื่อนๆก็นำมาผ่าได้งอกได้แน่นอนมีเปอร์เซ็นต์นะคะเพื่อนๆมีเปอร์เซ็นต์ที่เขาจะงอกดีกว่าไม่เน่านะคะเพื่อนๆนะคะ การนอกจากสาเหตุ ที่หัวบอนไม่แก่แล้วนะคะที่ทำให้เน่าเนาะก็มีอีกหลายสาเหตุนะคะอย่างเช่น เพื่อนๆล้างชิ้นบอนไม่สะอาดนะคะต้องล้างยางนะคะล้างยาง แล้วนำมาผึ่งวิธีนะคะแล้วนำมาผึ่งลมหรือผึ่ง แดดหรือผึ่งลมไม่ใช่ผึ่งแดดนะคะผึ่งลมนะคะจนแห้งนะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็ นำไป ตามวิธีขั้นตอนนะคะก็จะงอกดีนะคะเพื่อนๆก็จะไม่ค่อยเน่าเท่าไหร่นะคะ ก็คือนำไป ล้างนะคะจนน้ำเหนียวๆนะคะน้ำลื่นๆนะคะของบอนก็คือน้ำยางนะคะ ล้างจนหายลื่นนะคะแล้วนำไปแช่กับน้ำปูนใสนะคะสำหรับจิ๋มก็จะทำวิธีนี้นะคะนี่ค่ะ แช่กับน้ำปูนใสนะคะสัก15นาทีนะคะแล้วนำขึ้นมาผึ่งให้แห้งเลยนะคะผึ่งลมนะคะ แล้วจึงจะนำมา ชำในทรายหรือดินเพาะปลูกที่เพื่อนๆนะคะมีหลายสูตรนะคะแล้วแต่ท่านจะใช้ดินหรือใช้ ขุยมะพร้าวก็แล้วแต่ท่านนะคะสำหรับจิ๋มก็จิ๋มจะใช้ทรายตลอดเลยนะคะก็งอกดีนะคะ ก็มีทั้งงอกมีทั้งเน่านะคะก็ แล้วแต่ สถานการณ์นะคะเพราะว่าแต่ส่วนมากก็จะงอกดีกว่านะคะงอกดีกว่าเน่านะคะเพื่อนๆเนาะ สำหรับทรายนะคะจิ๋มก็จะนำจะใช้ทราย ก่อสร้างหรือทราย ละเอียดหรือทรายอะไรก็ได้นะคะเพื่อนก็นำมาล้างนะคะล้างน้ำจนสะอาดนะคะอย่าให้มีขุ่นมี น้ำขุ่นเป็นฟองนะคะล้างออกให้หมดเลยให้สะอาดจนน้ำใสเลยนะคะจิ๋มจะล้างจนน้ำ ทรายนี่ใสเลยนะคะแล้วก็จะนำมาใช้ชำนะคะ คือทรายต้องสะอาดวัสดุปลูกเราต้องสะอาดนะคะไม่งั้นก็จะเป็นสาเหตุทำให้เน่าด้วยนะคะสาเหตุนะคะมีหลายสาเหตุเนาะคือหัวบอนไม่แก่นะคะล้างไม่สะอาดและวัสดุปลูกไม่สะอาดนั่นเองนะคะเพื่อนๆก็ลองทำตามขั้นตอนนั้นดูนะคะว่า จะเป็นยังไงนะคะเวลาเพื่อนๆผ่าแล้วมันเน่านะคะก็ลองดูนะคะเปลี่ยนวิธีนะคะจิ๋มเอง เมื่อก่อนนะคะครั้งแรกในชีวิตนะคะจิ๋ม ผ่าแล้วนำไปชำในดินนะคะเพื่อนๆโดยความที่คิดว่ามันงอกง่ายก็เลยทำยังไงก็ทำนะคะจิ๋มเอาไปชำในดินนะคะ คือชิ้นบอนก็แก่นะคะเพื่อนๆชิ้นบอนก็แก่แต่ว่า เขาไม่งอกนะคะคือเขาโผล่มา โผล่ตามานะคะ โผล่มาปุ๊บเขาก็อยู่อย่างนั้นเลยค่ะชิ้นบอนก็ไม่เน่าไม่ยุบด้วยนะคะแล้วก็ อยู่เฉยๆไปเลยไม่งอกนะคะทีนี้จิมก็เลยเปลี่ยนนะคะดึงขึ้นมาแล้วเอามาเปลี่ยนใส่กับทรายนะคะ จึงงอกขึ้นมานะคะนั่นก็คือประสบการณ์ของเรานะคะเพื่อนๆชิ้นบอนที่แข็งๆอยู่นะคะก็คือเขายังไม่เน่านะคะนี่จิ้มดูอย่างนี้ก็จะเป็นแข็งๆนะคะเพื่อนๆนะ นี่ค่ะจิ้มดูอย่างนี้ก็จะเป็นแข็งๆคือเขายัง ไม่เน่านะคะแต่ถ้าจิ้มแล้วยุบนะคะเดี๋ยว จะจิ้มให้เพื่อนๆดูอ่ะจิ้มแล้วยุบแบบนี้นะคะก็คือชิ้นที่เน่าแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่เน่าแล้วนะคะ แบบนี้เน่านะคะแต่ชิ้นที่แข็งๆอยู่ นะคือเขายังไม่งอกนะคะแต่ยังไม่เน่าเพื่อนๆก็ไว้ก่อนนะคะบางทีเขาก็ ใช้เวลานานกว่าจะงอกนะคะนี่ค่ะอันนี้เป็น ดาบฟ้าฟื้นนะคะนี่จิ๋มเขียนชื่อไว้นะคะกลัวจะลืมนะคะเพราะถ้าเราไม่เขียนชื่อมันมีหลายกระปุกเนาะจะทำให้เราลืมนะคะ อันนี้ก็จะคือจะเป็นเพชรพันล้านนะคะนี่ตรงนี้จิ๋มเพิ่งผ่าไปนะคะก็ ชิ้นยังแข็งอยู่นะคะยังแข็งอยู่ยังใช้ได้อยู่นะคะนี่ค่ะ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นหกหลงนะคะจำได้อยู่เนาะก็มีหลายกระปุกอยู่เหมือนกันนะคะนี่วัสดุของจิ๋มก็จะใช้เป็นกระปุกแบบนี้นะคะแล้วก็มีแบบนี้ด้วยนะคะนี่กะละมังนะคะแล้วก็นำ ถุงมาสวมแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราจะเปิดให้เพื่อนๆดูนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ผ่าแล้วเน่านะคะก็ลองดูนะคะลองปรับเปลี่ยนใช้วิธีเปลี่ยนดูนะคะใช้ ลองล้างนะคะลองล้างน้ำให้สะอาดแล้วใช้ น้ำปูนใสนะคะแช่นะคะแล้วก็ผึ่งให้แห้งก่อนนะคะก่อนจะนำมา ชำนะคะในดินหรือในทรายหรือในขุยมะพร้าวที่เพื่อนๆคิดว่าตัวเองถนัดนั่นแหละค่ะเนาะสำหรับจิมจิมก็ใช้ทรายตลอดเลยนะคะนี่ค่ะก็จะมีทั้งเน่าทั้งได้ดีนั่นแหละค่ะเพื่อนๆเนาะมันก็ แล้วแต่นะคะมันก็ไม่ได้หมดทุกชิ้นหรอกค่ะขนาดท่านที่เป็นเซียนอาจารย์แล้วผ่ายังมีเน่าเลยนะคะแต่ สาเหตุหลักๆก็คือเราจะต้องใช้ ชิ้นบอนหัวบอนที่แก่แล้วนะคะเพื่อนๆชิ้นที่อ่อนๆก็จะทำให้สาเหตุจะทำให้เน่าง่ายๆนะคะนี่ค่ะพวกนี้ก็จะ ยุบๆนี่ก็จะเน่าไปแล้วนะคะนี่ยังไม่ได้เอาออกนะคะไม่เป็นไรเนาะมันไม่มีเชื้อราอะไรนะคะมันคือมันเน่าไปเลยนะคะอาจจะแก่แล้วแต่ว่ามันไม่มีเชื้อที่จะงอกนะคะนี่พวกที่มีตานะคะ หัวที่ยังไม่แก่ถ้ามีตาก็งอกเหมือนกันนะคะเพื่อนๆเนาะ แต่ส่วนมากมันจะงอกเนาะมันส่วนน้อยมันจะเน่านะคะแต่ถ้าเน่าเลยหมดเลยอาจจะเป็นเพราะ ล้างเชื้อราไม่สะอาดนะคะล้างไม่สะอาดแล้วก็วัสดุปลูกไม่สะอาดหรือชิ้นบอนไม่แก่นะคะถ้าจะเน่าหมดทั้งหัวเลยไม่ได้สักชิ้นนะคะมันต้องมีสาเหตุนะคะเพื่อน เพื่อนๆก็ลองปรับเปลี่ยนวิธีดูนะคะนี่ค่ะอันนี้จิ๋มก็ ชำไว้นะตัวไหน ออกใบมาจิ๋มก็เอาไปอนุบาลนะคะที่เธอทำให้เพื่อนดูนะเอาออกไป อนุบาลที่มีรากแล้วนะคะก็จะดึงออกไปแบบนี้นะคะ เอาไปอนุบาลก่อนให้เขางอกใหม่ก่อนนะคะนี่ค่ะ จิ๋มก็จะทำไว้แบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆหลายๆกระปุกนะคะ เพื่อนๆอย่าทำแบบจิ๋มนะคะชำได้ชำได้ชำเอานะไม่เขียนชื่อนะคะทีนี้ก็จำไม่ได้นะคะนี่ เพิ่งจะมาเขียนชื่อทีหลังนะคะคือเวลางอกแล้วจำเขาไม่ได้ก็เลยต้องเขียนชื่อนะคะนี่ค่ะ ข้างในมีอยู่อีกนะคะ2กระปุกนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็ยังไม่งอกนะคะแต่ว่าชิ้นบอนยังแข็งอยู่นะจิ้มก็ยัง แข็งอยู่นะอันนิ่มก็มีนะคะเราก็เก็บออกไปเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะก็มาเปิดให้เพื่อนๆดูอีกกระปุกนึงนะคะสำหรับตรงนี้ก็คือ ไก่สุดสงวนนะคะนี่ค่ะคือ ยังไม่มีชิ้นเน่านะคะ จิ้มดูก็ยังแข็งๆอยู่ค่ะนี่ค่ะ ชิ้นที่มีตาแล้วก็จะงอกก่อนเพื่อนนะคะเพื่อนๆชิ้นไหนที่ยังไม่มีตาเขาก็จะ ถ้าเขาไม่เน่าเขาก็จะแข็งแล้วก็ปล่อยไว้ไปก่อนนะคะเดี๋ยวเขาก็ค่อยๆงอกมาเองนะคะนี่ค่ะ จะเขียนป้ายไว้แบบนี้นะคะเมื่อก่อนไม่เขียนนะคะทีนี้ก็จำไม่ได้นะคะ <laughs> นี่ค่ะอันนี้เป็นไก่สุดสงวนนะคะ เขียนเอาไว้นะคะเพื่อนๆค่ะอันนี้ก็ไม่ทราบว่า ยี่ห้ออะไรนะคะจิมพาทั้ง หนุมานนะคะพระพลานะคะทั้ง จอมทัพนะคะมีทุกอย่างเลยแต่จิมไม่ได้เขียนชื่อไว้นะคะจิมอาศัยให้เขาใบ ออกมาแล้วจึงจะดูเอานะคะนี่ผิดพลาดอย่างแรงเลยนะคะที่จริงต้อง ต้องเขียนชื่อไว้นะคะพอเอาออกไปเราจะได้รู้ว่าเขาคือต้นไหนเนาะเพื่อนๆนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ พาเพื่อนๆมาชมนะคะ เกี่ยวกับสาเหตุนะคะที่ ชิ้นบอนที่เราผ่านะคะทำไมถึงเน่านะคะ เพื่อนๆก็ลองไปแก้ไขปรับปรุงแก้ไขดูนะคะสำหรับชิ้นบอนนะคะที่ ผ่าแล้วมันเน่านะคะ ลองล้างให้สะอาดแล้วก็ใช้หัวบอนที่แก่แล้วนะคะ แล้ว ผึ่งนะคะ ก่อนที่จะนำไปชำนะคะ เพื่อนต้องผึ่งจนแห้งนะคะ แล้วก็ จึงจะนำไปชำนะคะ ไม่ต้องทำแบบเฉะๆนะคะ เพื่อนแล้วแต่นะคะ เพื่อนๆบางท่านก็ แล้วแต่โอกาสเนาะบางท่านก็ทำแบบ ง่ายๆมันก็งอกนะคะ ก็ ไม่รู้จะว่ายังไงเหมือนกันนะคะ แต่ส่วนจิ๋มก็จะทำตามวิธีที่ได้ เรียนรู้มานะคะ ก็คือ หัวบอนต้องแก่แล้วก็ ผ่าเสร็จต้องล้างน้ำจนสะอาดนะคะ ล้างลื่นๆนะคะ จนสะอาดแล้วนำไปแช่น้ำปูนนะคะ แล้วนำมาผึ่ง ให้แห้งนะคะ ให้หมาดเลยแล้วทรายที่จะใช้ชำนะคะ ก็คือต้องล้างน้ำจนสะอาดนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ วิธีและขั้นตอนนะคะ ที่จิ๋มทำอยู่เนาะ เดี๋ยววันหลังจิ๋มจะมาบอกวิธีเพาะเมล็ดนะคะ งอก ยังไงให้งอกใช้อะไรเพาะนะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปให้กำลังใจกันนะคะ วันนี้จิมก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ